Bonjour สวัสดีค่ะ ดาด้าจากช่อง Allez France by Dada de Paris หรือไปฝรั่งเศสกับดาด้า เป็นช่องที่แชร์สาระน่ารู้ และการท่องเที่ยวของฝรั่งเศส อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีมีสาระค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสบรรยากาศ สนุกสุดฟินกับการแข่งขันจักรยาน Tour de France 2021 อุตส่าห์ยอมตากแดดหน้าดำ3 ชั่วโมงกว่า เพื่อที่จะไปดูที่เมืองมงทิชาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ
Sur ma route, oui, je compte plus les sous. Salut à toi les amis, qui aime le Tour de France, qui aime la caravane, qui aime les cadeaux bien sûr.
Senseo, café officiel du
การแข่งจักรยานตูร์เดอฟรองซ์เป็นการแข่งจักรยานประจำปีประเภทชายที่ฝรั่งเศส จัดครั้งแรกโดยสำนักหนังสือพิมพ์โลโต้ในปี 1903 เพื่อโปรโมทยอดขายหนังสือพิมพ์ วันที่ 19 มกราคม ปีคศ 1903 หนังสือพิมพ์โลโต้ได้ตีพิมพ์หน้าแรกสำหรับการแข่งจักรยานตูร์เดอฟรองซ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 19 กรกฎาคม กติกาในปี 1903 มีดังนี้ 1. ค่าลงทะเบียน 10 ฟรัง 2. ระยะทาง 2,428 กิโลเมตร 3. เส้นทางผ่าน 6 เมืองใหญ่ ปารีส ลียง มาร์เซย์ ตูลูส บอร์โด และนองต์ 4. การแข่งขันจะเริ่มตั้งแต่เวลา 23.00 น. ไปจนถึง 05.00 น. เพื่อจะได้ไม่ร้อน ในสมัยนั้นมีผู้สมัคร 80 คน แต่มีผู้เข้าแข่งขัน 59 คน และเข้าถึงเส้นชัย 21 คน ผู้ชนะคนแรกมีชื่อว่า มอริส กาแคง ชาวฝรั่งเศส ตั้งแต่ปีคศ 1919 ผู้ชนะการแข่งขันจะสวมเสื้อสีเหลือง สัญลักษณ์ของหนังสือพิมพ์โลโต้ ปัจจุบันการแข่งจักรยาน Tour de France บริหารโดยบริษัท The Amaury Sport Organization Tour de France 2021 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 มิถุนาถึง 18 กรกฎาคม เส้นทาง จะผ่าน แบรสถึงปารีสตามแผนที่ ระยะทาง 3,414 กิโลเมตร ผู้เข้าแข่งขันมีทั้งหมด 228 คน ตอนนี้ขอโฟกัส ในวันที่ 1 กรกฎาคม เวลาเที่ยงครึ่ง ดาด้าออกจากบ้านไปที่เมืองมงทิชา เป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดลัวเอแชร์ เวลาบ่ายโมงครึ่ง ขบวนแห่ของสปอนเซอร์ต่างๆ ทยอยกันผ่านเข้ามาในเมือง โอ้โหมันช่างตื่นตาตื่นใจซะจริงๆค่ะ พวกคนดู สนุกสนานกับการวิ่งเก็บของที่ระลึก ที่สปอนเซอร์ โยนลงมาจากรถ
Partenaire majeur de nos régions.
Même que chez nous, le saucisson officiel du Tour de France est enfin chez nous.
Avec des cadeaux aujourd'hui. On va excellent aujourd'hui et on vous offre des cadeaux. Tiens, mon petit bonhomme, ça c'est pour toi. Bonjour mon petit Richard, j'espère que vous
เวลาบ่าย 3:06 น.ผู้แข่งขันจักรยาน2คนกำลังปั่นจักรยานมาถึง เฮ้2 นาทีต่อมาเวลา 15.08 น.นักปั่นกลุ่มใหญ่ ทยอยตามกันมาติดๆค่ะ ดีใจที่ได้มาดูการแข่งจักรยานที่นี่ เห็นคนแข่งชัดเจน หนุ่มๆหล่อๆและหุ่นดีกันทั้งนั้น การแข่งจักรยาน ตูร์เดอฟรองซ์ เป็นภาพลักษณ์ของฝรั่งเศส ที่ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวท้องถิ่น ตามเส้นทางการแข่งขัน แม้ว่านักปั่นจักรยาน จะผ่านพ้นไปแล้ว แต่คนดูก็ยังอินและฟินไม่เลิก สนุกจริงๆค่ะ เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้ว อยากชวนเพื่อนๆมาขี่จักรยานเพื่อความสนุกและเพื่อสุขภาพ มาฝรั่งเศสคราวหน้า หาโอกาสจัดโปรแกรมขี่จักรยานชมทิวทัศน์ให้มันทะลุโลกไปเลยค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ค่ะ À bientôt!